แข้งขวาเจอแข้งคืนนะครับของน้องโอตัดล่างลงไม่ลงครับเทลงไปครับ อย่าซ้ายไปครับน้องโอเจอเหลี่ยมของน้องโอหมัดขวามาเพชรบุญชูเต็มหน้าครับแข้งซ้ายหน้าของน้องโอครับแข้งคืนมาเจอแข้งซ้ายหน้าครับ2 เม็ดเพชรบุญชูหักศอกขวาและยัดเข่าน้องโอยังไงครับตัดล่างและแข้งซ้ายแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยไทยมาราธอนวีโก้แชมป์นะครับแชมป์ชนแชมป์ในปี 2014 ครับระหว่างน้องโอไก่ย่าง5ดาวครับจะปะทะเพชรบุญชูบ่อปลาบุญชูนะครับมาดูกันยกที่1ครับโดยมวยรอบนี้นะครับมีการเฟ้นหาหรือต่อยคัดเลือกครับระยะเวลากว่า1ปีเต็มๆนะครับแข้งซ้ายมาเพชรบุญชูเบียดเข้าหาน้องโอ สูงใหญ่กว่าถึง11เซนครับเพชรบุญชูบ่อปลาบุญชูนะครับขุนเข่าริมโขงครับแข้งขวาวางมาจะชนกับยอดมวยสกลนะครับแข้งซ้ายหน้ายังไม่เข้าครับน้องโอ ในขณะนั้นครับ น้องโอวัย28ปีครับส่วนเพชรบุญชู24ปีครับแข้งขวาเจอแข้งคืนครับของน้องโอตัดล่างลงไม่ลงครับเทลงไปครับ นี่คือสุดยอดคู่มวยเอกแห่งยุคอีกคู่หนึ่งนะครับในขณะนั้นครับเพชรบุญชูเพิ่งคว้ารางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมครับสยามกีฬาอวอร์ดมาหมาดๆนะครับในปี56ครับส่วนน้องโอก็ดาวค้างฟ้าเป็นดีกรียอดมวยผู้สื่อข่าวกีฬาปี48อยู่แล้วนะครับแล้วก็กกทในปี53นะครับ เขี่ยขาไปครับน้องโอ ขยับเข้าหา ยังไงครับพยายามจะประกบในครับ โดยแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์ที่2ของวันของทั้งคู่แล้วนะครับ รอบก่อนชิงชนะเลิศครับเพชรบุญชูชนะสิงห์ดำมาครับ แล้วก็น้องโอชนะซาโต้โชตะมานะครับ เบียดเข้าหากระแทกยับ ก็พูดง่ายๆครับยกนี้เป็นยกที่4ของทั้งคู่ครับเพราะว่าทั้งคู่ชนะคะแนนมาทั้งคู่นะครับ ยัดซ้ายไปครับน้องโอเจอเหลี่ยมของน้องโอครับสวยงามครับเตี้ยสั้นกว่า11เซนนะครับ169ครับ180ครับหมัดขวามาเพชรบุญชูเต็มหน้าครับ ไฟนี้เป็นภาคที่8ของทั้งคู่แล้วนะครับ ไฟก่อนหน้านี่น้องโอชนะมาได้ถึง6ครั้งครับเพชรบุญชู2นะครับ เรียกได้ว่าเพชรบุญชูนี่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับหมัดน้องโอเท่าไหร่ครับพอโดนน็อกถึง3ครั้งนะครับ หมัดศอกของน้องโอครับ สับขาไปครับน้องโอ เบียดเข้าหาแข้งขวาหลุดไปเพชรบุญชูนี่เป็นเจ้าของประวัติศาสตร์ครับเข็มขัดเวทีมาตรฐานเยอะที่สุดในโลกนะครับ13เส้นครับ โดยเป็นประเทศไทย7เส้นนะครับลุมพินี5ครับแล้วก็ราชดำเนิน1ครับโดนแข้งซ้ายครับของน้องโอครับขยับเข้าหาเพชรบุญชู เขี่ยขาไป เพชรบุญชูครับ24ปีจากอุดรธานีครับส่วนน้องโอก็28ปีจากสกลนครครับเหน็บเข่ามาครับจังหวะนี้น้องโอตั้งแขนไว้กรรมการแยกก่อนครับเป็นมวย3ยกนะครับกรรมการไม่ปล่อยให้แต่งตัวนานครับต้องรีบยกรีบแทงนะครับ เบียดเข้าไปครับ ก็หมดยกแรกนะครับ มาชมจังหวะภาพช้าแข้งขวาเจอหมัดฮุกแต่ขวาคืนไป แต่ตัดล่างจบที่เพชรบุญชูครับ ตัดล่างลงไปนะครับจังหวะนี้ พลิกเหลี่ยมครับ ตัดล่างลงไปครับสวยงามครับมาดูกันต่อยกที่2ครับขยับเดินเข้าหาแข้งซ้ายหน้าของน้องโอครับแข้งคืนมาเจอแข้งซ้ายหน้าครับ2 เม็ด พยายามประกบในครับโดยปีนั้นเองนะครับเป็นปีที่ฮอตสุดขีดของเพชรบุญชูก็ว่าได้ครับ คว้ารางวัลยอดมวยผู้สื่อข่าวกีฬามานะครับก็มีชนะแสนชัยถึง2ครั้งครับชนะปกรณ์ชนะสิงห์ดำพวกนี้ครับแข้งซ้ายครับยังไงครับ พยายาม จะขวางหน้าไว้ครับน้องโอ กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ พยายามจะติดในครับเพชรบุญชูก็เข่าอาชีพนะครับ ส่วนน้องโอก็ฝีมือหลากหลายครับแข้งขวา เบียดเข้าหาแข้งซ้ายหน้าครับของน้องโอน้องโอเป็นนักมวยที่เตะได้เต็มแข้งมากๆนะครับพยายามจะหักศอกครับเพชรบุญชูหักศอกขวาและยัดเข่าน้องโอยังไงครับตัดล่างและแข้งซ้ายยังไม่ชัดเจนครับกระแทกยับหมัดขวามาประกบในแล้วเพชรบุญชู เพชรบุญชูคว้าแชมป์จากสนามชลบุรีมานะครับโดยการชนะคะแนนฉมวกทองครับส่วนน้องโอคว้าแชมป์จากสนามอุบลมานะครับโดยการเตะเดชนรงค์มาเตะน็อกมาเลยนะครับ ไฟนี้ก็เป็นแชมป์ชนแชมป์ครับขยับเข้าหา แข้งซ้ายดูครับเขี่ยขาแล้วขึ้นบนครับแข้งคืนมาเพชรบุญชูหมัดขวาและแข้งซ้ายยังไม่เข้าครับ แข้งซ้ายของเพชรบุญชูเข้าครับ หมัดขวาเจอตั้งกำแพงไว้ครับและพลิกออกมาครับ เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับถีบยันแข้งขวาครับสดบทเก่าครับมวยคู่นี้แข้งซ้ายแลกกันไปครับแข้งซ้ายของเพชรบุญชูโอ้โหตัดล่างลงไปครับจบได้สวยครับ ช็อตนี้แลกแข้งกันจบที่น้องโอนะครับตัดล่างลงไปครับ ขยับเดินเข้าหา เบียดเข้าไปครับ เป็นนักมวยไม่กี่คนนะครับที่สถิติข่มแสนชัยได้ครับชกกับแสนชัย7ครั้งนะครับเพชรบุญชูชนะได้ถึง4ครับแพ้เพียง3ครับ ส่วนน้องโอนี่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับแสนชัยครับไม่เคยชนะเลยนะครับ ขยับเข้าหาครับ ก็3คนนี้นะครับแพ้ชนะกันแบบงูกินหางครับ น้องโอนี่ชนะเพชรบุญชูนะครับเพชรบุญชูชนะแสนชัยครับแสนชัยชนะน้องโอนะครับก็หมดยกที่2ครับ มาดูจังหวะภาพช้าแข้งซ้ายครับ แข้งคืนมาตัดล่างเจอศอกขวาของเพชรบุญชูระยัดเข่าตามสวยครับ ถีบหน้าครับน้องโอคืนด้วยแข้งซ้าย แข้งมาตัดล่างยังไม่ลงครับแต่จังหวะนี้ครับ เทลงไปนะครับ มาดูกันต่อยกที่3ครับใครจะคว้าชัยไปนะครับแล้วก็คว้าเงินรางวัล 500,000 บาทครับพร้อมรถกระบะโตโยต้าวีโก้ครับแข้งขวาแข้งมาเพชรบุญชูแข้งซ้ายครับเดินหัวซ้ายครับแข้งขวาน้องโอแข้งขวาครับอย่างไรครับสงครามแข้งครับ เบียดเข้าไปครับ แข้งขวาน้องโอครับเพชรบุญชู พยายามจะประกบในครับ จัดซ้ายไปครับน้องโอขวางหน้าดูครับดูแกขวางครับเอามือปิดจมูกด้วยนะครับ ปิดอยู่ครับ เบียดเข้าไปครับ ถีบหน้าอีกแล้วครับ เบียดเข้าหาแข้งขวามาติดบังน้องโอแข้งซ้ายคืนครับซ้ายขวานี่ออกได้เหมือนกันเลยนะครับ ถนัดข้างไหนนี่ยังไม่รู้ครับแข้งขวาของน้องโอแต่เก็บได้ครับจังหวะนี้สวยงามครับ เพชรบุญชูยังโต้ไม่ได้ครับเจอแข้งซ้ายแลกกันไปครับ แข้งสุดท้ายยังไม่ชัดเจนครับของเพชรบุญชู ขยับเจอแข้งซ้ายหน้าของน้องโอครับแต่ฉากออก ทำได้สวยครับ ถ้ามาเล่นจังหวะฝีมือนี่เข้าทางน้องโอนะครับ เบียดเข้าไปครับ ขยับเข้าไปครับก็โดนศอกแตกนิดนึงนะครับน้องโอแข้งแรกกันไปครับแข้งมากันได้คนละแข้งเท่ากันครับ เบียดเข้าหาแข้งซ้ายมาครับ ของเพชรบุญชูนะครับ นี่เป็นคู่มวยเอกแห่งยุคอีกคู่หนึ่งนะครับ ดีกรียอดมวยทั้งคู่ครับ เข็มขัดนี้ยาวเหยียดครับน้องโอก็ไม่ธรรมดาครับ7 เส้น4รุ่นนะครับแชมป์เวทีมาตรฐานครับ ขยับเข้าไปครับ แข้งขวาไม่เข้าครับ ส่วนเพชรบุญชูก็ตามที่บอกนะครับเข็มขัดเวทีมาตรฐานครับเยอะสุดครับแข้งซ้ายแลกกันครับแข้งสุดท้ายเก็บได้ครับน้องโอ ขยับเข้าหาเพชรบุญชู โยกเข้าไปครับก็หมดยกครับ และนี่ครับคือภาพที่สวยงามนะครับ เคารพนับถือกันอยู่แล้วครับแต่เส้นทางมวยมันหลีกหนีกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับใครจะคว้าชัยและคว้าแชมป์ไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
น้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว คนโทบุญสันติแสนสวัสดิ์ครับในสนามจากอำเภอบ้านม่วง คว้าแชมเปี้ยนประจำ